สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะพามาชมต้นตาลเมืองหนาวนะจ้า ที่สวน Wisley แห่งนี้ เขาปลูกไว้ได้สวยงามมากจ้า กำลังมีลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆ ดกมากๆเลยจ้า เกือบทุกต้นเลยจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะจ้า ต้นก็ไม่สูงเท่าไหร่จ้ะ บางต้นก็เตี้ย ดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดินขึ้นไปเลยจ้ะมันเป็นบันได โอ้ดูสิ ดกมาก <gasps> ลูกเล็กๆนะจ๊ะเพื่อนๆ สุดยอดเลยจ้ะ พอดีพ่อบ้านเขาซื้อตั๋วตลอดทั้งปีจ้ะเพื่อนๆ ที่สวน Wisley garden เข้าออก เอ่อได้ตลอดทั้งปีเลยจ้า ไม่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ แต่วันนี้เขามีไฟจ้ะ ไฟสวยๆให้ชม แต่ต้องเสียตังค่าเข้าชมไฟจ้ะ เขาเปิด เขาเปิดสี่โมงเย็น สี่โมงเย็น เดี๋ยวมาชมไฟกันจ้ะ ตอนนี้ชมต้นตาล ต้นตาลไปก่อนจ้ะ ต้นตาลสวยๆ ก็ทึ่งกับเขาเหมือนกันจ้ะที่ที่ว่าหน้าหนาวเขาก็อยู่ได้ อยู่ได้แล้วก็ มีความสวยอีกต่างหากจ้ะ เห็นลูกของเขาแล้วชอบมาก ดกจริงๆเลยจ้ะ มีเกือบทุกต้นเลยจ้ะ แต่ต้นนี้ต้นนี้จะเล็ก สงสัยเขาตายแล้วเขาก็ซ่อมแซมต้นเล็กจ้ะ ก็เลยยังไม่มียังไม่มีลูก แต่พวกนี้มีลูกแล้ว ส้มก็คิดไม่ได้จ้ะว่ากี่ปีแล้ว ต้นขนาดนี้ ปลูกที่อังกฤษจ้ะ วันนี้ก็หนาวอยู่จ้ะ อุณหภูมิอยู่ที่สามองศาจ้ะเพื่อนๆ สามองศาเซลเซียส ก็หนาวอยู่ ต้นนี้ ต้นนี้ไม่มีลูกจ้ะ ลีบไปเลย ไม่มี ต้นนี้ก็ไม่มีจ้ะ โอ้ ส่วนต้นนี้ก็มีลูกจ้ะ ดก ดกเหมือนกัน โอ้ ดูสิจ้ะเพื่อนๆ เข้าไปดูใกล้ๆ อืม เห็นแล้วคิดถึงบ้านจ้า สวยงามไม่มีที่ติเลยจ้ะเพื่อนๆ ขอโทษกับแสงด้วยนะจ๊ะ แสงตะวันจ้ะเพื่อนๆ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะจ๊ะ บรรยากาศ รอบๆ ชอบสวน Wisley garden มากจ้ะ เขามี ต้นไม้ดอกไม้หลายๆอย่างให้ชม ให้ชมแบบ หลายๆชนิดเลยจ้ะ ไม่เบื่อ แล้วก็คุ้มมากๆเลยจ้ะ ซื้อตั๋วตลอดทั้งปี คุ้มจนสุดคุ้มเลยจ้ะ แล้วก็นี่ข้างล่างนะจ๊ะ เขาขุดสระ เมื่อก่อนนี้ไม่ใช่สระหรอกจ้ะ เดี๋ยวนี้เขาขุด ก็เลยน้ำ น้ำเยอะอยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูฝั่งนี้เลยจ้ะ เข้าไปดูฝั่งนี้เลย ต้นตาล นี่ก็ลูกดกจ้ะ อืม หาดูแบบนี้ยากมากเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่อยู่ ถ้าไม่ได้อยู่ในกรีนเฮาส์จ้ะ แต่ดีที่เขาไม่ตายจ้ะ คาดว่าเขาอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ทำให้ความอุ่น แล้วก็ทำให้เขา ยืนต้นอยู่ได้จ้ะ
We might walk straight, yeah, you'll have to go round this way. I'll go back this way.
เยี่ยมเลยจ้ะเพื่อนๆ เข้าไปดูใกล้ๆ โอ้ย แสงแดด อืม ดูสิจ๊ะ ดกจริงๆเลยจ้ะ โอ้ ดูพวกนี้นกนี่ชอบเอามาจิกไปทำ ทำรังนะจ๊ะ นี่นี่ พวกขนของเขาเนี่ยจ้ะ ขนต้น ต้นตาล อัน อันที่ดำๆนี้เป็น คาดว่าปีที่แล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ปีที่แล้วที่ดำๆนี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ที่ดำๆนี่คาดว่าปีที่แล้ว แล้วข้างบนนี้คิดว่าปีนี้จ้ะ ส้มคาดว่าปีนี้ ลูกของเขาจ้ะ ลูกของต้นตาล อืม ให้ดูจะๆเลย แล้วกิ่งของเขาจะเป็นสีส้มจ้ะเพื่อนๆ สีส้มสวยงาม ลูกเล็กๆ สวยงามไม่มีที่ติจ้ะ เห็นแบบนี้แล้วคิดว่า คิดว่าอยู่เมืองไทยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> คิดว่าอยู่เมืองไทย วิวสวยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ สวนสวยเกินคำบรรยายจ้า อืม ดกมากๆเลยจ้ะ คาดว่าลูกของเขาคงจะไม่ใหญ่จ้ะค่ะจะประมาณขนาดนี้ แล้วเขาก็จะจะลีบแล้วก็จะดำเหมือนที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละจ้ะใบของเขา ใบของเขาสวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆ สวยงาม ตัดกับท้องฟ้า บรรยากาศสุดยอด ถึงจะหนาวสามองศา แต่ก็สวยงามไม่มีที่ติจ้ะ ความหนาวก็ทำให้เขายืนต้นอยู่ได้ท้ายที่สุดนี้ ส้มหวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบต้นตาลเมืองหนาวนะจ๊ะ ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ และขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีร่างกายที่แข็งแรงด้วยจ้า แล้วก็เจอกันใหม่นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย Thank you for watching my video. บ๊ายบาย สวัสดีจ้า.